I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาหัดอ่านมังงะเรื่องเส้นทางสู่สรวงสวรรค์ตอนที่ 6 นะคะ ถ้าอ่านออกเสียงผิดยังไงก็ขอโทษด้วยกันค่ะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง QZweeTminT ด้วยนะคะ ยังไงก็ไปชมกันได้เลยค่ะ ณ เชิงเขานอกเมืองหยุนจี น่าเบื่อมาก ข้าอิจฉาเจ้านิดหน่อย เพราะเจ้าพักผ่อนได้ดีแล้ว แต่ข้าต้องยุ่งอีกหลายปี มันเป็นไปไม่ได้สำหรับคนที่จะก้าวเข้าสู่แม่น้ำสายเดียวกันถึงสองครั้ง หืม จริงหรือเปล่า ฮ่า ลืมมันซะเถอะ แล้วเริ่มต้นใหม่ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง จิงจิ่ว หืม เส้นทางสู่สรวงสวรรค์ ตอนที่ 7 อ้าพ่อ ตะลึงงัน เด็กคนนี้เกิดมาได้อย่างไรช่างรูปงามมาก เขาอาจจะเป็นปรมาจารย์อมตะที่ลงมาจากนิกายภูเขาเขียว ใช่หรือไม่ ปรมาจารย์อมตะจะมีได้อย่างไร หนุ่มๆแบบนี้เป็นปรมาจารย์อมตะเหรอ เจ้ารู้อะไรไหม ข้าได้ยินมาก่อนหน้านี้ว่า ยิ่งผู้ฝึกตนสามารถฝึกฝนได้สูงเท่าไหร่ รูปลักษณ์ของพวกเขาก็จะดีขึ้นเท่านั้น อ้าวหัวหน้าหมู่บ้าน ขอทักทายปรมาจารย์อมตะ สวัสดี ข้าอยากจะอยู่ที่นี่สักปี นี่ ปรมาจารย์อมตะต้องการที่จะอยู่ที่นี่เหรอ ใช่ นี่จะอยู่ที่ไหน ข้ามอบให้เจ้า เป็นพรของเราที่ปรมาจารย์อมตะยินดีที่จะอยู่ที่นี่ เราจะกล้ารับสิ่งนี้ได้อย่างไร เป็นเพียงหมู่บ้านของเราที่ยากจน และข้าไม่สามารถหาที่ให้ท่านฝึกฝนได้จริงๆ หลิวเป่าเจิ้น เจ้าอยู่ที่ไหน
ค่ะ
เจิ้น เร็วเข้า เป็นผู้นำทางสำหรับปรมาจารย์อมตะ
โอ๋ ทางนี้เลยครับ
เจ้าชื่ออะไร
หลิวเป่าเจิ้น
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ10 ปี
อืม เป่าเจิ้นไม่ดีเลย จากนี้ไปข้าจะเรียกเจ้าว่าชิซุย
เอ๋
10 วันต่อมา เป่าเจิ้น ปรมาจารย์อมตะได้สั่งอะไรในช่วง2-3วันที่ผ่านมาหรือไม่
เขาถามอายุข้าและตั้งชื่อให้ข้า มันเป็นเพียงชื่อแปลกๆ เช่นอายุ10 ปี นี่ชื่ออะไรอ่ะ
ปรมาจารย์อมตะให้ชื่อเจ้าเป็นพรแบบไหน คนธรรมดาขอไม่ได้ อย่าพูดพล่อยๆ
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ใช่ปรมาจารย์อมตะ
เอ๋
ข้าคิดว่าเขาดูเหมือนคนโง่ เขายังต้องการให้ข้าสอนเขา
อะไร อะไรนะ ปรมาจารย์อมตะต้องการให้เจ้าสอนอะไรเขาหรือ เส้นทางสู่สรวงสวรรค์ ตอนที่ 8 ปรมาจารย์อมตะต้องการให้เจ้าสอนอะไรเขา หืม
การทำเตียงและผ้านวม ซักผ้าและทำอาหาร การตัดฟืนและก็ทำนา แต่เขายอดเยี่ยมมาก เขาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดในเวลาเพียง9 วัน เขาดูมัน2 ครั้ง เขาใช้ส่วนผสมและเตาแบบเดิม แต่อาหารที่เขาปรุงแล้วอร่อยกว่าที่เคยกินมา เมื่อวานนี้เขาก็ใช้ไม้ไผ่ที่ตายแล้วมาทำเป็นเก้าอี้เอนได้ดีกว่าช่างฝีมือเก่าเสียอีก แต่ดูเหมือนว่าเขาแค่อยากจะเรียนรู้และไม่ชอบมัน เขายังกล่าวอีกว่าถึงแม้ว่ามันจะสมเหตุสมผลที่จะกลายเป็นมนุษย์ แต่มันไม่ใช่กับเขา
เอ๊ะ ทำไม เพราะข้าขี้เกียจ และข้าก็ไม่ได้เก่งเรื่องนั้น
ท่านเก่งเรื่องอะไร ข้าได้ยินมาว่าปรมาจารย์อมตะในนิกายภูเขาเขียวสามารถโบกมือเพื่อดึงดูดสายฟ้า และยังสามารถทำให้ดาบบินขึ้นไปในอากาศได้
การทำลายทุกสิ่งในโลกที่มีจุดอ่อนของมัน หาจุดอ่อนจุดเดียวแล้วทำลายมัน นี่แหละที่ข้าถนัด
ไม่แปลกใจเลยที่ท่านหั่นผักเก่ง ท่านชื่ออะไร
จิงจิ่ว
จิงจิว บ่อน้ำหมายเลข9 มันคือจิง ลักษณะของน้ำบาดาลไม่ขัดกับน้ำในแม่น้ำ และจิ่ว ลักษณะของสิ่งที่ไม่มีความสุขมักจะมี 80-90%
เคยเรียนไหม หืม
เคยมีคุณชายในหมู่บ้านที่จากไปเมื่อปีที่แล้ว ข้าได้ยินมาว่าเขาอยากจะเข้าเมือง
ข้าอ่านหนังสือมาเหมือนกัน เข้ามาถามข้าได้ถ้าเจ้าไม่เข้าใจ
ขอบคุณครับ แล้วท่านอารมณ์ไม่ดีหรอ
มันยากที่จะไม่เข้าใจ แค่เบื่อกับการทำอะไรเดิม ๆ มากกว่า และซ้ำแล้วซ้ำอีก